สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง JK ค่ะ คลิปนี้นะคะมาแนะนำ Nissan Sunny นะคะ ราคาอยู่ที่ 47,500 บาทนะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ดีนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ภายในสวยๆนะคะ เบาะหนัง ตัดกับลายไม้นะคะ เป็นคอนโซลหน้าแล้วก็เป็นสีดำนะคะ มีเล่มมีเอกสารชุดโอนครบๆนะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะ สีภายนอกพอได้นะคะ ภายในก็ยังสวยๆอยู่นะคะ สามารถขับทางไกลได้นะคะ มีเล่มมีเอกสารชุดโอนครบๆนะคะ Nissan Sunny 47,500 บาทเท่านั้นนะคะ ดูรถได้ที่โลตัสปากช่องนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าต้องการนัดดูรถนะคะ สายตรงถึงเจ้าของโดยตรงได้เลยนะคะ เบอร์โทรใส่ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ก่อนออกเดินทางอย่าลืมโทรนัดกับผู้ขายก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ช่องรวมรถมือสอง JK ขอลากันไปก่อน พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ